ทำเว็บชื่อเว็บชื่อว่า Sinking Star ครับ
เว็บ Local Guide Center
ชื่อเว็บ Smile Shirt ค่ะ ihungry dot in dot th ค่ะ
ทำเว็บเกี่ยวกับคนหน้าเหมือนครับผม
เมนูไข่ค่ะ
เว็บเกี่ยวกับแนะนำที่สถานที่ท่องเที่ยวอะค่ะ
อยากโชว์เว็บไซต์ถ่ายหรือยัง
เกิดจากโลกแอนะล็อกก่อน สมาคมนักข่าวสมัยนั้นเนี่ยก็มีการจัดค่ายเขาเรียกว่าพี่ลาบน้อยอะไรเงี้ยเอาพวกคนนักนิเทศมาสอนทำข่าวมาเข้าค่ายทำ Camp เป็นเหมือนกับทำหนังสือพิมพ์ อาจารย์ป๋องนะครับตอนนั้นเป็นที่ปรึกษาของสมาคม และแกเองก็ทำงานให้กับสมาคมนักข่าว แกก็พูดขึ้นมาดำริมาเลย เฮ้ย เราต้องควรจะมีพิราบดิจิตอลเป็นแบบทำเป็นแบบเป็น Camp สอนทำเว็บกลายเป็น Young Webmaster Camp
ตอนตั้งต้นก็มีการคุยกัน เราน่าจะมีส่วนผสมของนักศึกษาจากหลาย ๆ สาขาวิชา เพราะว่าวิชาชีพ Webmaster เป็นวิชาที่มีส่วนผสมของการออกแบบ การโปรแกรม การพัฒนาเนื้อหา แล้วก็เรื่องของหลักการตลาด
ในค่ายของเราจะมีนักศึกษามาร่วมค่ายกันประมาณ แปดสิบ คนนะครับ แปดสิบ คนเราจะแบ่งทีมเป็น สิบ ทีม ก็จะประกอบไปด้วยน้องจากสาขาต่างๆ ครบทั้ง สี่ สาขา
มีคำกล่าวไว้นะครับว่า content is king นะครับคนที่เขาเข้าเว็บเนี่ยเขาเข้ามาเพื่อที่จะได้รับคอนเทนต์ตามที่เขาต้องการ การหาคอนเทนต์มาที่ถูกใจกับ user ที่เขาต้องการเนี่ยคือสิ่งสำคัญที่สุดของของเว็บเราเลยนะครับ
สำหรับการตลาดเนี่ยต้องเรียกว่าเป็นเหมือนจุดเริ่มต้นของงานของโปรเจกต์ของไอเดียที่ต้องคิดว่าจะทำอย่างไรให้ให้มีจุดขายของเว็บไซต์ต้องคิดถึงผู้บริโภค ต้องคิดถึงคู่แข่ง ต้องคิดว่าจะหารายได้อย่างไร โปรโมทอย่างไร เรียกว่าเป็นจุดเริ่มขบวนเลย
กวาดสายตาปุ๊บดีไซน์เป็นอันดับแรกที่จะสร้างความประทับใจหรือว่าสร้างความ fail ให้กับคนดูนะครับเพราะมันเป็นสิ่งที่จะเห็นด้วยตาโดยที่ไม่ต้องทำความเข้าใจเลย เห็นปุ๊บชอบไม่ชอบสวยไม่สวย มันดูได้ทันที
Programming นี่อาจจะเป็นเหมือนคนที่ปิดทองหลังพระนิดนึงนะครับ แต่ว่าตัวเว็บเนี่ยเว็บจะดีไม่ดีจะทำงานได้เร็วช้า มีประสิทธิภาพแค่ไหนนะครับ มีส่วนที่เป็นหลังบ้านทั้งนั้นนะครับ
ทุกกลุ่มนะครับเราจะมีพี่เลี้ยงก็คือน้องๆ YWC รุ่นที่ผ่านมาที่เคยเข้าค่ายกับเราเนี่ยครับพี่เลี้ยงแบบ junior เป็นน้องๆที่ผ่านค่ายมาจากปีที่แล้ว ก็จะคอยแนะนำว่าประสบการณ์ในค่ายเนี่ยเป็นอย่างไรน้องจะต้องเตรียมตัวอย่างไรในการสร้างผลงานในค่ายนะครับแล้วอีกส่วนหนึ่งจะเป็นพี่เลี้ยง senior ก็คือคนที่ผ่านไปแล้วมากกว่า หนึ่ง รุ่นขึ้นไป สอง รุ่น สาม รุ่นนะครับพี่เลี้ยง senior เนี่ยหลายๆคนได้ไปทำงานจริงๆในแวดวงออนไลน์ ก็จะมาแนะนำน้องว่าเออถ้าน้องสร้างเว็บอย่างนี้เนี่ย ในโลกในความเป็นจริงเนี่ยมันจะดีไม่ดีอย่างไร ก็จะให้คำแนะนำกันไป
สวัสดีครับสวัสดีครับ คือจุดเริ่มต้นที่ได้เข้ามาในค่ายเนี่ยครับก็คือว่าผมเนี่ยพอดีไปเห็นโปสเตอร์โฆษณาค่ายและสำคัญที่สุดคือเห็นคำว่าฟรี
อืม
นี่ครับสำคัญที่สุดนะฮะ
มีอย่างหนึ่งคุณเห็นตอนที่คุณกำลังฉี่อยู่
ครับผม นั่นแหละ ก็เลยเข้ามาสอบ ตอนนั้นสสอบดีไซน์ แล้วก็โชคดีที่ตอนนั้นมีโปรไฟล์กรรมการก็ให้โอกาสที่เราได้เข้ามาค่ายนี้อ่ะ
ที่ผมเข้ามาได้เพราะว่าผมมีความเชื่อมั่นครับ
นั่นไง
จริงๆจริงๆ
สิ่งที่สำคัญนะ
คือผมจริงๆจริงๆอ่าคนที่สัมภาษณ์ก็คืออาจารย์
เป็นอาจารย์คุณ
อาจารย์ที่มหาลัยผม
คุณจะบอกว่าเส้นใช่ไหมเนี่ย
ไม่ได้บอกว่าเส้น
คุณมีความสามารถ
มีความสามารถเขาก็อยากผลักดันให้นักศึกษาเนี่ยไปอยู่แล้ว
อ๋อคุณคุณคุณอยู่ศูนย์เกษตรครับ
ใช่
ที่ไปตีเขาบ่อยๆก็ผมก็จริงๆผมก็เรียนมาที่เดียวกับพี่ตีครับ
ไม่ใช่
ครับผม
แล้วก็ชักชวนกันทีนี้ผมก็
ผมชวนครับ ผมไม่ชักครับ
อ่า แล้วก็ทำเราชอบทำเว็บด้วยกันอยู่แล้ว
นั่นไง
อ่าชอบเราแบบคุยกันรู้เรื่องไงชอบทำเว็บป้งเว็บอ๋อไม่ใช่
นั่นไง นั่นไง ที่สุด
มันน่าจะเป็นเวทีที่ทำให้เราได้พิสูจน์
ขนาดนั้นเลยเหรอ
เออยิ่งใหญ่มาก
ก็ได้ประสบการณ์ในการจัดค่ายว่าต่อไปถ้าเกิดเรามีค่ายอย่างนี้อีก เราควรจะต้องแก้ปัญหาอะไรยังไงบ้าง แล้วก็ได้เพื่อนได้มิตรภาพอย่างทุกอย่างเพราะว่าเราต้องมีการทำงานเป็นทีมเวิร์กแล้วก็ได้ความรู้จากท่านวิทยากร ซึ่งจะเป็นบุคคลในวงการไอทีที่เรามองเห็นกันอยู่แล้ว แล้วก็คุ้นเคยกันอยู่แล้ว ซึ่งทำให้เราสามารถรู้จักเขาได้มากขึ้นมี connection ในอนาคตโอกาสที่จะทำงานหรือว่าสมัครงานเนี่ยเราก็จะได้รับโอกาสเลือกมากกว่า
Another day, just believe. Another day, just breathe.
นี่คือจุดเริ่มต้นของเอ่อชีวิตการทำงานด้านอินเทอร์เน็ต มันคือมันคือเวทีจำลองในช่วงเวลาไม่กี่วันที่มันถูกบีบอัดเข้ามา มันเป็นหลักสูตรเร่งรัดที่น้อยคนมากที่จะได้มีโอกาสได้เข้าหลักสูตรนี้
ต้องบอกว่าตั้งแต่ตอนสัมภาษณ์แล้วเราก็เห็นตัวแล้วว่าคนไหนเก่งในในแต่ละสาขา นอกจากเก่งมาเองส่วนตัวเนี่ยสิ่งที่น้องมาเจอในค่ายก็คือได้มาทำงานร่วมกัน เราก็จะได้เห็นว่าเออคนที่มีความสามารถของตัวเองอยู่แล้วเนี่ยพอเวลามาทำงานร่วมกัน ก็ต้องมีการปรับตัวและมีการแลกเปลี่ยนความรู้ความคิดกัน
มันคือหนึ่งในชีวิตนั้นหนึ่งในโอกาสครั้งหนึ่งสำคัญนะครับที่เราจะได้มาทำงานจริงๆนะฮะมีเว็บไซต์ที่ร่วมกันจริงๆ
อยากให้เอาประสบการณ์ความรู้พวกนี้ไปสานฝันของน้องต่อไปนะครับ อะไรทุกอย่างในในชีวิตน้องนี่ให้มันเป็นอุปสรรคปัญหานะครับ อยากให้นำประสบการณ์ตรงนี้ไปสร้างเป็นแรงบันดาลใจนำไปสร้างเป็นผลงานใหม่ๆแล้วก็สร้างสรรค์ออกมาให้สู่ วงการเว็บไซต์เรานะครับ
ไม่มีอะไรนะครับที่เราทำไม่ได้ ขอให้เราต้องคิดว่าเราอะทำได้ก่อน แล้วเชื่อมั่นมีความตั้งใจอะไรก็ทำได้
แสดงตัวให้ชัดเจนออกมาว่าเราคือคนทำเว็บนะครับแสดงฝีมือออกมาให้ชัดเจนนะครับวงการเว็บไทยยังต้องการคนรุ่นใหม่ๆเนี่ยที่มีไฟแรงนะครับเข้าไปสร้างสร้างสรรค์ผลงานดีๆที่จะบุกตลาดโลกให้ได้
ค่ายนี้เราเป็นค่ายสำหรับเยาวชนที่มอบให้ฟรีๆเลยค่ะไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น
บอกได้เลยว่าชีวิตผมที่ มีทุกวันนี้เป็น Senior Programmer ที่ สนุก ดอท คอม เนี่ยครับก็ คือมีจุดเริ่มต้นจากค่ายค่ายนี้ครับ
โอ้โหอยากจะบอกตรงผมเกือบจะร้องไห้ครับผม